สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับรายการแม่โจ้เกษตรอินทรีย์ สาระดีๆของเกษตรไทยกันเช่นเคยครับ เมื่อพูดถึงเรื่องของเห็ดหลินจือแล้ว คุณผู้ชมคงรู้ดีใช่ไหมครับว่า เห็ดหลินจือนั้นได้รับการขนานนามว่าเป็นราชาของเห็ดเลยครับ เป็นยาบำรุงสุขภาพ ช่วยชะลอความแก่ และนอกจากนั้น มีผลงานวิจัยที่พบว่า สปอร์ของเห็ดหลินจือนั้น มีสารออกฤทธิ์ในการต้านและรักษาโรคมะเร็งได้ด้วยครับ ทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ของเรา มีฐานเรียนรู้การผลิตเห็ดเศรษฐกิจด้วยครับ ซึ่งเห็ดหลินจือนั้น ถือเป็นเห็ดเศรษฐกิจครับ ที่เป็นที่ต้องการของตลาด เนื่องจากสรรพคุณทางยาที่หลากหลาย ทำให้ปัจจุบัน ราคาของเห็ดหลินจือสำเร็จรูปในท้องตลาด มีจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง สองพัน บาทต่อกิโลกรัมเลยครับ แต่ถ้าเป็นสปอร์นั้น ราคาจะสูงถึงกิโลกรัมละ หนึ่งหมื่น บาทกันเลยครับ นับว่าเห็ดหลินจือเป็นเห็ดเศรษฐกิจที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชม และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปดูขั้นตอนในการเตรียม และการผสมวัสดุในการผลิตเห็ดหลินจืออินทรีย์ครับ ตามแบบฉบับของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญอย่างอาจารย์ปรีชารัตนัง อาจารย์ประจำสาขาพืชผัก มหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเห็ดที่ได้ทำการวิจัยเห็ดหลินจือมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จะมาให้ความรู้แก่เราในวันนี้ครับ
ครับเห็ดหลินจือของแม่โจ้เราเนี่ยครับเป็นเห็ด อินทรีย์ได้อย่างไรเนี่ยนะครับ ก็อยากจะอธิบายนะครับว่า คำว่าเห็ดนะครับมันเป็นกลุ่มเชื้อรานะฮะอาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของพืชนะครับ ซึ่งพืชเนี่ยมันต้องการอาหารก็คือ ในเรื่องของปุ๋ยนะครับนั่นนั่นก็คืออาจจะเป็นปุ๋ยวิทยาศาสตร์หรือปุ๋ยอินทรีย์นะครับแต่เห็ดเนี่ยไม่ได้กินปุ๋ยนะครับ ความเป็นอินทรีย์ของเห็ดเนี่ยก็จะง่ายกว่าพืชนะครับหรือง่ายกว่าสัตว์โดยทั่วไปนะเนื่องจากเขาเป็นเชื้อรานะครับ มันเป็นความง่ายอย่างนี้เนี่ยครับแล้วเห็ดกินอะไรนะครับเห็ดก็กินสารนะครับที่เป็นสารอินทรีย์ทั้งหลายนะครับก็ได้แก่องค์ประกอบนะครับเป็นมวลใหญ่ก็คือ อาหารของเห็ดก็ได้แก่กลุ่มแป้งและน้ำตาลนะครับ ซึ่งก็ไม่มีธาตุอาหารนะครับหรือว่า เอ็น พี เค อะไรต่างๆที่มาเกี่ยวข้องนะครับ และความเป็นอินทรีย์ของเห็ดเนี่ยก็คือ เขากินแค่น้ำนะครับนะในองค์ประกอบเมื่อการเจริญเติบโตของเห็ด ก็จะใช้น้ำนะเป็นตัวที่ทำให้เกิดการเจริญเติบโตแล้วก็ขยายตัวนะครับดังนั้นนะครับความเป็นอินทรีย์ของเห็ดก็ถือว่าน่าจะทำได้ง่ายนะครับแล้วก็เป็นค่อนข้างจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะเวลาในการผลิตเห็ดหลินจือนะครับก็คงจะ คำนวณคร่าวๆนะครับก็คือมันเป็นระยะของการผลิตก้อนเห็ดนะครับก็คือที่เราเริ่มปลูกเชื้อนะครับไปจนถึง เส้นใยเห็ดเนี่ยเจริญเดินเต็มถุงนะก็จะใช้เวลาประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ วันนะครับหลังจากนั้นนะครับเห็ดก็จะเริ่มออกดอกนะครับพอเริ่มออกดอกจนถึงเก็บเกี่ยวเราก็จะใช้เวลาอีก สี่สิบห้า วันนะครับเป็นการเก็บเกี่ยวรุ่นแรกนะครับเห็ดหลินจือโดยทั่วไปจะเก็บเกี่ยวได้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะครับนะครั้งที่สองนะฮะก็จะห่างจากชุดแรกอีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับครั้งที่สองกับครั้งที่สามอีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับหรือโดยเฉลี่ยนะครับปกติเราก็จะใช้ระยะเวลาทั้งหมดนะครับเบ็ดเสร็จก็ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ
สำหรับการผลิตเห็ดหลินจือนั้น วัสดุและวิธีการไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยครับคุณผู้ชม เริ่มจากการเตรียมวัสดุที่มีดังนี้ครับ ขี้เลื่อยไม้ แนะนำให้ใช้ขี้เลื่อยไม้ยางพาราครับ เพราะเป็นไม้เนื้ออ่อน เหมาะสำหรับเป็นวัสดุเพาะเห็ดหลินจือครับ ส่วนธาตุอาหารสำหรับเพาะเห็ดหลินจือ ก็มีน้ำตาลทรายแดงครับ ยิปซัม หรือแคลเซียมซัลเฟต ปูนขาว รำละเอียด แล้วก็น้ำสะอาด เพื่อให้ความชื้นแก่ส่วนผสมประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อเตรียมวัสดุเรียบร้อยแล้ว ก็มาเริ่มผสมวัตถุดิบกันเลยครับ ถ้าผสมด้วยตัวเอง ควรผสมในโรงที่มีร่ม กว้าง และอากาศถ่ายเทได้สะดวกครับ เริ่มจากนำขี้เลื่อยไม้ยางพาราเทลงบนพื้น เกลี่ยให้ทั่ว จากนั้นโรยธาตุอาหารสำหรับทำก้อนเห็ดที่เตรียมไว้ จนครบทุกชนิดครับ ฉีดน้ำให้ความชื้นแก่ส่วนผสมครับ ให้มีความชื้นประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นทำการคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน สำหรับวิธีนี้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลยครับ อาจจะใช้พลั่วมาตักผสม หรือใช้ไม้กวนไปมา ตามที่เห็นนี้เลยก็ได้ครับ สำหรับการผสมด้วยเครื่องผสมนะครับ ก็ให้เทขี้เลื่อยไม้ยางพาราลงไปก่อน หลังจากนั้นตามด้วยธาตุอาหารต่างๆจนครบครับ เติมน้ำลงไปเป็นอย่างสุดท้าย ถ้าความชื้นและส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ก็นำออกมากองไว้สำหรับเตรียมอัดถุงก้อนเห็ดครับ หลังจากอัดถุงก้อนเห็ดเสร็จแล้ว ก็ต้องนำไปนึ่งฆ่าเชื้อในอุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสครับ เป็นเวลาทั้งหมด สาม ชั่วโมง เพื่อป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อราครับ จากนั้นก็นำมาพักไว้ในโรงเรือนปิดครับ แล้วนำมาปลูกเชื้อ โดยใช้หัวเชื้อจากเมล็ดข้าวฟ่างครับ ในขั้นตอนนี้ครับ เราต้องรักษาความสะอาดกันนิดนึงครับ เพื่อป้องกันเชื้อราที่ชอบมาทำลายเชื้อเห็ดของเราครับ โดยการใช้ตะเกียงแอลกอฮอล์ทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆครับ ทั้งเหล็กเขี่ยเชื้อ และปากขวดหัวเชื้อข้าวฟ่าง รวมทั้งใช้แอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดมือของเราด้วยครับ ในการปลูกเชื้อครับ เราจะเทขวดเชื้อข้าวฟ่างลงไปในถุงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เมล็ดครับ หลังจากนั้นเปลี่ยนจากการใช้ฝาพลาสติก เป็นใช้กระดาษในการปิดถุงก้อนเห็ดแทนครับ แล้วนำไปบ่มในโรงเรือนปิด ควบคุมอุณหภูมิไม่ให้เกิน ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสครับ ในระยะเวลาประมาณ ห้าสิบ วัน เส้นใยของเห็ดจะเจริญเติบโตเต็มถุงเลยครับ หลังจากนั้นก็ย้ายก้อนเห็ดเข้าโรงบ่มเปิดดอกเห็ดครับ เพื่อรอเก็บเกี่ยวผลผลิตต่อไปครับ
ครับสำหรับการให้น้ำของเห็ดนะครับเห็ดก็เป็นจุลินทรีย์นะครับหรือว่าเป็นกลุ่มเชื้อรานะครับที่ตอบสนองต่อ คุณภาพของน้ำนะครับโดยเฉพาะน้ำที่เป็นน้ำ ประปานะครับซึ่งมีเขาเรียกสาร องค์ประกอบของคลอรีนนะครับคลอรีนเนี่ยซึ่งก็ถือว่าเป็น ยาฆ่าเชื้อนะครับถ้าเราใช้น้ำที่มีคลอรีนมาฉีดพ่นเห็ด เห็ดก็จะมีอาการนะครับก็คือจะชะงักการเจริญเติบโตนะครับ หรือว่าไม่เจริญหรือว่าอาจจะตายก็ได้นะครับเชื้อรากลุ่มของเห็ดเนี่ยนะถ้าเจอเขาเรียกว่าความเข้มข้นของคลอรีนที่สูงนะครับดังนั้นน้ำที่ใช้ในการ ฉีดพ่นเห็ดนะก็จะเป็นน้ำบริสุทธิ์ทางการเกษตรนะครับก็อาจจะได้แก่น้ำฝนนะครับน้ำบาดาลนะฮะน้ำบ่อน้ำคลองนะครับซึ่งไม่มีสารเคมีเจือปนนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นน้ำที่สะอาดที่เห็ดต้องการครับ สำหรับการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับเห็ดหลินจือนะฮะเป็นเห็ดที่เขาเรียกว่ามีความพร้อมในการออกดอกเนี่ยค่อนข้างจะพร้อมกันนะครับดังนั้นการควบคุมในในกระบวนการเก็บเกี่ยวเนี่ยก็จะทำได้ง่ายนะครับ รวมเวลาการเก็บเกี่ยวนะครับก็คือตั้งแต่เห็ดออกดอก จนถึงเก็บเกี่ยวได้เราจะใช้ระยะเวลาประมาณสี่สิบห้าวันนะครับ ก็สามารถที่จะเก็บนะและนำมาผ่านกระบวนการนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ทำให้การซอยนะฮะการอบแห้งนะครับอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ในเรื่องของตลาดนะครับเนื่องจากเห็ดหลินจือนะครับเรา ตอบนะครับปัจจัยสี่นะฮะได้ตั้งสองข้อนะครับข้อที่แรกก็คือ ในเรื่องของคำว่าอาหารนะครับนะเห็ดหลินจือก็ถือว่าเป็นอาหารชนิดหนึ่งนะครับ แต่ส่วนใหญ่โจทย์นะก็จะตอบในเรื่องของคำว่ายารักษาโรคนะครับ เห็ดหลินจือสามารถตอบโจทย์ได้ตั้งสองข้อนะครับในเรื่องของปัจจัยสี่ที่เราต้องการนะครับ ในเรื่องของคำว่าตลาดนั่นเองนะครับเมื่อมี ความสำคัญนะครับตลาดของเห็ดหลินจือก็สามารถมีกระบวนการนะครับที่เราจะสามารถขายเนี่ยได้ได้อย่างที่ว่าขายง่ายนะครับก็คือ เมื่อมันเป็นยานะครับทุกคนก็ต้องแสวงหานะครับมาเพื่อเป็นยาทั้งรักษาโรคนะครับทั้งยาอายุวัฒนะนะครับเห็ดหลินจือถือว่าบริโภคแล้วนะครับก็จะเป็นยาอายุวัฒนะทำให้อายุยาวอายุของเราเนี่ยนะยืนขึ้นนะฮะนั่นก็คือคำว่าชะลอความแก่ นอกจากนั้นยังในเรื่องของการบำบัดนะครับอาการของโรคอื่นๆนะครับได้ทุกระบบในร่างกายนะครับที่เป็นอวัยวะสำคัญก็คือห้าอวัยวะหลักหัวใจม้ามปอดตับแล้วก็ไตนะครับนะในเรื่องของโรคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปวดข้อปวดกระดูกนะครับไมเกรนภูมิแพ้โรคกระเพาะอาหารนะครับโรคความดันต่ำความดันสูงนะครับโรค ในเรื่องของระบบเลือดนะครับการไหลเวียนของเลือดนะครับแล้วก็โรคของเบาหวานนะครับ แล้วก็ที่เก่งนะครับก็คือในเรื่องของมะเร็งครับนะเราสามารถที่จะใช้เห็ดหลินจือไปบำบัดได้นะครับนั่นก็คือในเรื่องของตลาดในอนาคตค่อนข้างจะแจ่มใสนะครับอีกมิติหนึ่งของเห็ดหลินจือนะฮะในการทำตลาดนั่นก็คือคำว่าเวชสำอางนะครับเห็ดหลินจือยังตอบโจทย์ในเรื่องของการประทินความงามนะครับโดดเด่นในเรื่องของการป้องกันรังสีนะครับทำให้หน้านั้นไม่เป็นฝ้านะครับแล้วก็ทำให้หน้าเนี่ยเป็นสีชมพูดูอ่อนกว่าวัยนะครับ ก็อยากจะ แนะนำนะครับข้อแนะนำในการผลิตเห็ดหลินจือนะฮะซึ่งคำว่าเห็ดหลินจือเป็นเห็ดสมุนไพรนะครับ อันที่หนึ่งก็คือในเรื่องของฤดูกาลนะครับ ในภาคเหนือเนี่ยอาจจะมี ฤดูกาลนะครับที่มีฤดูหนาวนะครับเห็ดหลินจือจะไม่เจริญเติบโตในเรื่องของดอกในฤดูหนาวนะครับนั่นก็คือเกษตรกรหรือผู้เพาะเลี้ยงทั่วไปควรจะหลีกเลี่ยงฤดูหนาวนะครับก็อาจจะยังไม่ต้องเพาะนะครับอันที่สองนะครับในเรื่องของการปนเปื้อนนะฮะเห็ดหลินจือนี่ก็สำคัญนะครับเนื่องจากเรามาบริโภคเป็นสมุนไพร การปนเปื้อนด้วยเชื้อราต่างๆนะฮะก็จะต้องมีการคัดเลือกหรือว่าเลือกสรรอย่างดี นะก็จะมาจากราเขียวราดำหรือราส้มนะครับเมื่อพบสิ่งเหล่านี้ก็จำเป็นจะต้องมีการคัดทิ้งนะครับ ต่อจากนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือกระบวนการหลังการเก็บเกี่ยวนะ เห็ดหลินจือก็จะมีผ่านกระบวนการไม่ว่าจะเป็นการล้างให้สะอาด การนำมาซอยหั่นนะครับหลังจากซอยหั่นเนี่ยจะต้องมีการอบทันทีเพื่อให้แห้งนะเพื่อให้เห็ดแห้งถ้าเห็ดมีความชื้นเนี่ยฮะก็จะเกิดการหมักบ่ม การหมักบ่มก็จะเกิดราแฝงขึ้นมานะฮะก็จะเป็นโทษต่อร่างกายนะครับ เสร็จแล้วนะครับอาจจะมีกลิ่นหรือรสชาติที่ไม่พึงประสงค์นะครับหรือว่ารสชาติที่มันเกิด รสชาติที่เปรี้ยวนะครับอันนี้ก็เป็นคุณภาพของเห็ดที่ไม่ดีนะครับ นั่นก็เป็นในเรื่องของโดยรวมนะครับของการผลิตเห็ดหลินจือโดยคร่าวๆนะครับ อยากจะฝากถึงเกษตรกรนะครับที่ รับฟังนะหรือรับรู้ในเรื่องของเห็ดหลินจือนะฮะ นอกจากที่เราจะผลิตเพื่อจำหน่ายนะครับผมอยากจะให้ทุกท่านนะครับได้ดูว่า เห็ดหลินจือเนี่ยเป็นเห็ดสมุนไพรนะอย่างน้อยเมื่อเราเกิดกระบวนการผลิต ก็อยากจะให้ทุกคนได้ใช้นะครับเพราะว่ามันสามารถดูแลตัวเองนะครับดูแลครอบครัวนะให้มีสุขภาพที่ที่ที่ดีนะครับแล้วก็มีอายุที่นานขึ้นนะครับอันนั้นก็คือการใช้เห็ดหลินจือเพื่อรักษาโรคนะครับเพื่อรักษาตัวเองนะครับไม่ต้องไปหาหมอนะครับอันนี้ก็เป็นข้อโดดเด่นหรือว่าข้อดีเด่นของเห็ดหลินจือนะครับ
หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจในการผลิตเห็ดหลินจือแบบอินทรีย์ครับ สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฐานเรียนรู้เห็ดแม่โจ้ สาขาพืชผัก คณะผลิตกรรมการเกษตร ได้ในวันและเวลาราชการที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้เลยนะครับ ในตอนหน้ารายการแม่โจ้เกษตรอินทรีย์จะเป็นเรื่องราวการทำเกษตรอินทรีย์รูปแบบไหน อย่าลืมติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ทางรายการต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ